พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันพุธ สัปดาห์สุดท้ายของเทศกาลปัสกา เราเห็นพระเยซูเจ้าภาวนาขอบพระคุณพระบิดา ที่พระบิดาเป็นกำลังใจให้พระองค์เสมอ พระเยซูเจ้าภาวนาเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ชาวเรา พระองค์ภาวนาติดต่อกับพระบิดา ตลอดชีวิตของพระองค์ เราเองก็ควรจะมีเวลาสำหรับติดต่อกับพระเจ้าเป็นครั้งเป็นคราว เพราะเรามีความจำเป็นจริงๆ วันนี้อยากเสนอ ข้อความที่มีคนหนึ่งเขียนไว้เพราะเขาตระหนักถึงคำภาวนาว่ามีความจำเป็นจริงๆ เขาเขียนว่า ข้าพเจ้าภาวนาเพราะว่าข้าพเจ้าเป็นคริสตชน และเพื่อจะกระทำสิ่งที่คริสตชนต้องทำนั้นข้าพเจ้าต้องการพลังจากพระเจ้า ข้าพเจ้าภาวนาเพราะว่าข้าพเจ้ามีความสับสนหลายเรื่องในชีวิต และเพื่อจะกระทำสิ่งที่ถูกที่ควรนั้นข้าพเจ้าต้องการแสงสว่างจากพระเจ้า ข้าพเจ้าภาวนาเพราะว่าข้าพเจ้ามีความสงสัยหลายอย่าง และเพื่อก้าวหน้าในความเชื่อข้าพเจ้าต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้า ข้าพเจ้าภาวนาเพราะว่าข้าพเจ้าต้องตัดสินใจ แต่การเลือกไม่ไม่ชัดแจ้งเสมอไป ดังนั้นข้าพเจ้าจึงต้องการคำแนะนำจากพระเจ้า ข้าพเจ้าภาวนาเพราะว่าทุกอย่างที่ข้าพเจ้ามี พระเจ้าทรงให้มาทั้งสิ้น และข้าพเจ้าควรจะขอบคุณพระองค์ ข้าพเจ้าภาวนาเพราะว่าพระเยซูเจ้าทรงภาวนาอยู่เสมอ และถ้าพระองค์ถือว่าการภาวนาเป็นเรื่องสำคัญ เราคริสตชนก็ควรจะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ มีคนเปรียบเทียบการภาวนาว่าเหมือนกับการที่ วิญญาณต้องหายใจถ้าไม่มีการภาวนาวิญญาณของเราก็เหี่ยวแห้งไป ดังนั้น การภาวนาก็ไม่ใช่อะไรอื่น คือการสำนึกว่าพระเจ้าอยู่กับเราและเรา พูดกับพระองค์ในสิ่งที่เราต้องการ เมื่อไม่นานมานี้ก็มีการประกวดนางงามโลก แล้วก็ เมืองไทยก็ส่งไปส่งนางงามของเราไป พม่าก็ส่งไป คนพม่านั้น เขาให้รางวัล แต่งกายดีเลิศ แล้วก็เขาเดินออกมา มีม้วนผ้าอยู่อยู่ในมือก็คลี่ออกมาก็บอกว่าโปรดภาวนาเพื่อประเทศพม่า ทุกคนรู้สึกสะเทือนใจ ว่า ในเวทีนางงามนี้มันยังมีเกี่ยวกับเรื่องพระเป็นเจ้าเหรอใช่ พระเป็นเจ้าอยู่ในทุกหนทุกแห่งไม่ใช่ในเวทีของนางงามนั้นและเขาก็ต้องการให้โลกได้ภาวนา เพราะทุกวันนี้ประเทศของเขากำลังจะถูกถล่มทลาย ถูกทำให้ผู้คนเนี่ยตายเป็นเบื่อเนี่ย เขาเขารู้ว่าพระเป็นเจ้าเท่านั้นที่ช่วยเขาได้ เพราะฉะนั้น เขาจึงขอให้โลกเนี่ยได้ภาวนาเพื่อเขา แต่เมื่อเขากลับมา ทางรัฐบาลก็ไล่จับเขาเพราะว่าเขาไปขายหน้า ว่าประเทศพม่าไม่อยู่ในสภาพที่ดี แต่ทุกคนก็รู้กันแล้วว่าพม่านั้นอยู่ในสภาพที่ น่าสงสารที่สุดบ้านแตกสาแหรกขาด มีการระเบิดทุกวันมีการยิงทุกวัน เดินขบวนทุกวันเนี่ย แต่เขายังมีคำมีคำมีข้อความที่บอกว่าจงภาวนาเพื่อพม่าเนี่ยเพราะเขาเข้าใจว่า คนที่เป็นคริสตชนจริงๆเนี่ยก็จะต้องสวดภาวนาสม่ำเสมอ ส่วนในบทอ่านบทแรกนั้นนบุญเปาโลก็บอกว่าท่านเนี่ย ได้ทำหน้าที่ดีที่สุด ทำยอมสละชีวิตของตนเองเพื่อการประกาศพระวรสาร และก็ยังบอกพระวาจาของพระเยซูเจ้าที่บอกว่าการให้นั้นมีความสุขมากกว่าให้สันติสุขมากกว่าการรับ ก็ ในชีวิตของเราก็คงจะเป็นแบบนั้นว่า ถ้าเราให้สิ่งที่เรามีและสิ่งที่เราเป็นด้วยเนี่ย แก่คนที่เราพบปะเนี่ย นอกจากเราจะได้บุญกุศลแล้วคนอื่นก็จะได้บุญกุศลไปด้วย ก็ขอให้ชีวิตของพวกเราเป็นเครื่องหมายและเครื่องมือ ของพระเยซูเจ้าทุกคนทุกแห่งนะครับสวัสดีครับ